คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงสามารถก้าวข้ามทุกความท้าทาย และบรรลุเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าทึ่ง ในขณะที่คนอื่นๆ กลับต้องเผชิญกับความล้มเหลว และยังคงติดอยู่ที่จุดเริ่มต้น บางคนสามารถลุกขึ้นสู้ได้แม้จะเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ขณะที่อีกหลายคนกลับถูกความกลัวและความท้อแท้กีดกันไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ สมองของคนสำเร็จคิดอย่างไร พวกเขามองโลกและปัญหาอย่างไรถึงได้พลิกสถานการณ์และสร้างโอกาสจากสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เคยคิดบ้างไหมว่าทำไมบางคนถึงสามารถเปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นบทเรียน และใช้มันเป็นแรงผลักดันสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ในขณะที่บางคนกลับยอมแพ้และล้มเลิกไป คุณอาจเคยได้ยินเรื่องราวของนักธุรกิจที่สร้างความร่ำรวยจากความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า หรือผู้นำที่สร้างความเปลี่ยนแปลงทั้งในชีวิตของตนเองและสังคม คุณเองก็สามารถเป็นเช่นนั้นได้ ถ้าหากคุณรู้วิธีที่จะฝึกสมองให้คิดในทิศทางเดียวกับคนที่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่การมีความฝัน หรือแรงบันดาลใจ แต่คือวิธีการคิดที่เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้คุณก้าวข้ามข้อจำกัด และไปให้ถึงจุดหมาย คนสำเร็จมีวิธีการคิดที่แตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขาไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความกลัวหรือความล้มเหลว แต่ใช้ทุกประสบการณ์เป็นบันไดสู่ความสำเร็จที่สูงขึ้นไปอีกขั้น วันนี้เราจะเปิดเผย 3 ขั้นตอนการคิดที่สามารถปลุกพลังสมองของคุณให้มีความเฉียบแหลม และนำพาคุณไปสู่การบรรลุเป้าหมายในชีวิต เตรียมตัวให้พร้อมที่จะเรียนรู้วิธีการคิดแบบคนสำเร็จและสร้างเส้นทางชีวิตที่คุณเป็นคนกำหนดเอง ขั้นตอนที่ 1 คุณต้องตั้งเป้าหมายชัดเจนและมุ่งมั่นอย่างไม่ย่อท้อ คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมว่า เป้าหมายในชีวิตของคุณชัดเจนพอหรือยัง การมีเป้าหมายที่ชัดเจนไม่ได้หมายถึงแค่การพูดว่า ฉันอยากประสบความสำเร็จ เพราะทุกคนก็อยากประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่ทำให้คนสำเร็จแตกต่างคือพวกเขามีภาพชัดเจนว่าความสำเร็จนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร และพวกเขามุ่งมั่นที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อไปให้ถึงมัน คนสำเร็จรู้ดีว่าการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และมีความหมายคือกุญแจสำคัญในการกระตุ้นให้สมองทำงานเต็มศักยภาพ พวกเขาไม่เพียงแค่พูดว่า ฉันต้องการประสบความสำเร็จ แต่จะกำหนดรายละเอียดลงไป เช่น ฉันต้องการเปิดบริษัทที่มียอดขาย 10 ล้าน ภายใน 5 ปีข้างหน้า หรือฉันต้องการลดน้ำหนัก 15 กิโลกรัมภายใน 6 เดือน ความชัดเจนเหล่านี้จะช่วยให้สมองมองเห็นทิศทางที่แน่นอน และไม่วอกแวกจากเป้าหมายเดิมเมื่อเผชิญกับความท้าทายที่ผ่านเข้ามา การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนยังเป็นการบังคับให้สมองของคุณค้นหาวิธีการและวางแผนที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นด้วย เมื่อคุณรู้แน่ชัดว่าต้องการอะไร สมองจะเริ่มทำงานเพื่อค้นหาแนวทางและวิธีการที่จะบรรลุเป้าหมายนั้น พลังในการมุ่งมั่นจะขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้า แม้ในช่วงเวลาที่คุณต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือความท้อแท้ คุณจะไม่ถอดใจง่ายๆ เพราะเป้าหมายของคุณสำคัญเกินกว่าที่จะยอมแพ้ คุณลองมองจิมคารีนักแสดงและนักเขียนบทภาพยนตร์ชื่อดัง เคยเล่าว่าในช่วงเวลาที่ยังไม่มีชื่อเสียงและกำลังดิ้นรนในวงการบันเทิง เขาได้เขียนเช็คเงินจำนวน 10 ล้านเหรียญสหรัฐให้กับตัวเอง โดยใส่ข้อความว่าเป็นค่าตอบแทนการแสดงและกำหนดวันที่ไว้ล่วงหน้า 5 ปีนับจากวันที่เขาเขียน แม้ว่าในตอนนั้นเขาจะยังไม่ประสบความสำเร็จและไม่มีทรัพย์สินใดๆเลย แต่การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนี้ได้ช่วยให้เขามีแรงจูงใจในการทำงานหนักทุกวัน จนในที่สุดเขาได้แสดงในภาพยนตร์เรื่อง Dumb and Dumber และได้รับเช็ค 10 ล้านเหรียญสหรัฐตามที่ตั้งใจจริงๆ นี่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและมุ่งมั่นอย่างไม่ย่อท้อ สามารถทำให้สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้กลายเป็นจริงได้ คุณพร้อมหรือยังที่จะตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองหลงทาง เริ่มเขียนเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนวันนี้ และให้ความมุ่งมั่นขับเคลื่อนคุณไปสู่ความสำเร็จ ขั้นตอนที่ 2 คุณต้องคิดในเชิงกลยุทธ์และวิเคราะห์ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ในขณะที่หลายคนกลับพบเจออุปสรรคอย่างไม่สิ้นสุด ความแตกต่างนั้นมาจากการคิดเชิงกลยุทธ์และวิเคราะห์ คนที่ประสบความสำเร็จไม่หยุดเพียงแค่การตั้งเป้าหมาย พวกเขายังใช้วิธีการวางแผนอย่างรอบคอบ คิดถึงความเป็นไปได้ทุกอย่างและหาทางออกที่ดีที่สุด เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ การคิดเชิงกลยุทธ์ทำให้พวกเขามีความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์ และคาดการณ์ความเสี่ยงล่วงหน้าอย่างมีเหตุผล พวกเขาจะมองหาทางเลือกที่ดีที่สุดใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ และไม่ปล่อยให้ความรู้สึกมาเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ตัวอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจอย่างมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง Facebook เป็นหนึ่งในบุคคลที่ใช้การคิดเชิงกลยุทธ์ในการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมา เขาเริ่มต้นด้วยการสร้าง Facebook ในขณะเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด โดยมีเป้าหมายชัดเจนในการเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน ในช่วงเริ่มต้นมาร์คต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆ หรือปัญหาด้านเทคโนโลยี แต่เขาไม่ได้ยอมแพ้ เขาใช้การวิเคราะห์ข้อมูลและข้อคิดเห็นจากผู้ใช้งานเพื่อปรับปรุงฟีเจอร์ต่างๆของแพลตฟอร์ม การฟังความคิดเห็นและการวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้ทำให้ Facebook พัฒนาได้อย่างรวดเร็วและตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ นอกจากนี้เขายังคิดเชิงกลยุทธ์ในการขยายเครือข่าย Facebook ไปยังผู้ใช้ทั่วโลก โดยการมองหาการลงทุนและการซื้อกิจการที่สามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับบริษัท ผลลัพธ์ที่ได้คือ Facebook กลายเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ใหญ่ที่สุดในโลก และทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในคนที่มีอิทธิพลมากที่สุดในยุคปัจจุบัน ดังนั้นจงเรียนรู้จากมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ใช้การคิดเชิงกลยุทธ์และวิเคราะห์ในการทำงานและชีวิตประจำวันของคุณ และอย่าลืมปรับตัวเมื่อเจออุปสรรคเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จที่คุณปรารถนา ขั้นตอนที่ 3 คุณต้องคิดนอกกรอบและมองหาทางเลือกใหม่ๆ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงสามารถสร้างสิ่งที่น่าทึ่งและแตกต่างออกไปได้ ในขณะที่คนอื่นยังติดอยู่กับวิธีการเดิมๆ ความลับอยู่ที่การคิดนอกกรอบและการมองหาทางเลือกวิธีใหม่ๆ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ยึดติดกับวิธีการที่มีอยู่ แต่พวกเขากล้าที่จะท้าทายข้อจำกัด และค้นหาวิธีการใหม่ ที่สามารถนำพาไปสู่ความสำเร็จที่เหนือกว่าที่เคยมีมา การคิดนอกกรอบช่วยให้พวกเขาสามารถมองหาความเป็นไปได้ และสร้างสรรค์วิธีการที่แตกต่าง เพื่อสร้างความแตกต่างในตลาดหรือในวงการที่พวกเขาทำงานอยู่ ไม่เพียงแต่จะแก้ปัญหาเดิมๆ แต่พวกเขายังสร้างสรรค์แนวทางใหม่ๆ ที่ทำให้ผู้อื่นต้องตื่นตะลึงและมองเห็นโอกาสในสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน คุณลองมองอย่างแจ็ค หม่าผู้ก่อตั้งอาลีบาบา เป็นหนึ่งในบุคคลที่คิดนอกกรอบอย่างแท้จริง ในช่วงเริ่มต้นของอาชีพเขาได้สัมผัสกับความล้มเหลวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการไม่ผ่านการสัมภาษณ์เข้าทำงานในบริษัทใหญ่ หรือการพลาดโอกาสในการเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยที่เขาต้องการ แต่แทนที่จะยอมแพ้ แจ็คได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการมองหาวิธีการใหม่ๆ เมื่อเขาก่อตั้งอาลีบาบาในปี 1999 เขาได้ใช้วิสัยทัศน์ที่ไม่เหมือนใครในการนำธุรกิจแบบดั้งเดิมเข้าสู่โลกออนไลน์ แจ็คท้าทายวิธีการขายสินค้าแบบเดิมๆ ด้วยการสร้างแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ให้ผู้ขายและผู้ซื้อได้เชื่อมต่อกันโดยตรง ซึ่งเป็นแนวทางที่แตกต่างจากวิธีการค้าขายแบบเดิมที่เน้นร้านค้าหรือห้างสรรพสินค้า นอกจากนี้แจ็คยังไม่หยุดอยู่แค่การสร้างอาลีบาบาเท่านั้น เขายังมองหาทางเลือกใหม่ที่จะขยายธุรกิจให้กว้างขวางขึ้น เช่นการลงทุนในเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ช่วยให้การซื้อขายออนไลน์เป็นไปอย่างรวดเร็วและปลอดภัย การมองหาโอกาสใหม่ๆ ทำให้เขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลก ดังนั้นคุณจงเรียนรู้จากแจ็ค หม่า ใช้การคิดนอกกรอบและมองหาทางเลือกใหม่ ในการทำงานและชีวิตประจำวันของคุณ เพื่อก้าวข้ามอุปสรรคและสร้างสิ่งที่แตกต่างให้กับโลกของคุณ หากคุณต้องการปลุกพลังสมองของคุณนี่คือขั้นตอนที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที ข้อที่ 1 คุณต้องตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและท้าทาย เขียนเป้าหมายของคุณลงบนกระดาษและกำหนดเวลาให้ชัดเจน ข้อที่ 2 คุณต้องวิเคราะห์และประเมินตัวเลือก ฝึกการวิเคราะห์ข้อมูลและมองหาทางเลือกใหม่ๆ อยู่เสมอ ข้อที่ 3 คุณต้องฝึกความคิดสร้างสรรค์ ลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน เพื่อให้สมองของคุณได้คิดในรูปแบบที่แตกต่าง ถึงเวลาแล้วที่จะปลดล็อกพลังสมองของคุณ และเปลี่ยนความคิดของคุณให้เป็นพลัง ตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนวางกลยุทธ์ที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมองหาวิธีการที่ไม่เหมือนใคร คุณก็สามารถเป็นบุคคลที่สร้างประวัติศาสตร์ได้ คนพร้อมที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของคุณหรือยัง ลองนำขั้นตอนเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และให้สมองของคุณเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาแรงบันดาลใจเพิ่มเติมจากเรา